ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนอินทผลัมนะครับ ของพ่อสมบูรณ์นะครับวันนี้เจ้าของสวนก็ไม่อยู่อยู่กับพี่ปุ้ยวันนี้นะครับพี่ปุ้ยจะพาผสมเกสรนะครับ ต้นอินทผลัมนะครับแต่ช่วงนี้ก็กำลังออกเยอะกุมภามีนา นะครับดูวิธีการกันว่าทำยังไงนะครับ
ครับ
เอาใหม่พี่ปุ้ย <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเริ่มเลยครับ บันไดไม่ต้องนะครับสำหรับพี่ปุ้ย ตอนนี้นะครับเชี่ยวชาญแล้วนะครับ ก็ ทำงานที่สูงนะครับ ตรงไหนดีนะครับตรงนี้ก็ได้ เอาใหม่เอาใหม่ ก็เป็นการตัดกาบออกก่อนนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็สูงระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูต้นเตี้ยๆเพื่อให้มันชัดๆนะครับ ข้างบนคือเกสรตัวเมียเนาะพี่ปุ้ยเนาะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ใช้ขวดนะครับ ตัดเกือบครึ่งนะครับยาวๆหน่อยนะครอบลงไปเพื่อ ไม่ให้เกสรตัวผู้ฟุ้งกระจายนะครับเราก็จะมีหลอดบีบโดยเฉพาะ นะครับ เคาะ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 นะครับ โทธโมสังโฆนะครับ นี่ครับเรียบร้อยประมาณ20 วินาที จากนั้นก็ติดสัญลักษณ์หน่อยนะครับว่า ผสมเกสรวันไหนนะครับ แล้วก็อีก1 เดือนเราจะมาตัดแต่งช่อดอกกันนะครับเพื่อไม่ให้หนาแน่นเกินไปจะได้โตไวๆนะครับ ตัวนั้น ห่อไว้คือยังไงพี่ปุ้ย นั่นกระดาษ
ห่อไว้ คือ พ่นยาครับ ถ้าพ่นยามันจะโดนเกสรนะจะโดนผงเกสรจะไม่ติด
อ๋อ
ถ้าสมมติอีก2 วันจะพ่นยาถึงจะห่อ
อ๋อพ่นทำไม เวลา
แก้ด้วงกันด้วง
อ๋อนี่เป็นด้วงอ๋อ
ยา ครับ ตอนนี้พ่นเสร็จแล้วก็ดึงออกได้
โอเคนั่นคือเราผสมไปก่อนหน้าแล้วนะครับเพื่อป้องกันปัญหาด้วงแล้วก็
ครับ สมมติอีก2 วันจะฉีดยาก็ห่อ
แสดงว่ามีการป้องกันด้วงด้วยหลังจากผสมเกสรเสร็จ ทุกต้น
ครับ
อ๋อเพราะว่าปัญหาของอินทผลัมอย่างหนึ่งก็คือด้วง เขาเรียกด้วงอะไรนะพี่ปุ้ย
ด้วง ด้วงเจาะยอด เนี่ยครับ
ก็เป็นพวกตระกูลเดียวกับเจาะมะพร้าว
ใช่ครับ
อ๋อ กันใหม่ ดูบริเวณเดี๋ยวรอพี่ปุ้ยลงมาไปหาต้นเตี้ยๆนะครับตอนนี้ดูบริเวณรอบๆก่อน นะครับ200 กว่าต้นนะครับ ดูต้นเตี้ยๆสักหน่อยนะครับเดี๋ยวแก้ตัวหน่อยนะครับเพราะว่าผิดพลาดในเรื่องของการบันทึกข้อมูลหน่อยนะครับ ครับเจอแล้ว นี่น่ารักมากครับช่อนี้ อันนี้ถือว่าเล็กใช่ไหมพี่ปุ้ย
ครับ
ช่อเล็กๆถ้าโตไปมันจะโตทันเพื่อนไหม
ทัน ถ้ามันก็เป็นโตเป็นรุ่นรุ่นไปตามป้ายอะ
อ๋อ ช่อเล็กก็หมายความว่าจำนวนผลอาจจะน้อย
ใช่ครับ
ผลน้อยก็ตัดแต่งง่าย ง่ายไหมครับ
ครับก็ไว
ไม่นะครับข้อดีนะครับ ดูวิธีการกันตัดยอดออกไปแล้ว ตัดยอดออกเพื่ออะไรนะพี่ปุ้ย
ให้มัน ขีดเส้นได้ให้มันแตกออกผงมันจะได้เข้าไปทั่ว
แตกออก โอเค ครับ
เดี๋ยวเวลาแต่งก็ต้องมาตัดทิ้งอีกมันยังยาวอยู่
ตัดไหม อ๋อยังกัด ความสูงได้ไม่มากบีบนะครับ นี่ก็คือ เกสรตัวผู้ผสมกับแป้งโดยเฉพาะอัตราส่วนเท่าไหร่นะพี่ปุ้ย2 ต่อ 1
ครับ2 ต่อ 1ครับ
ขีดเหรอ
ครับ
แป้ง2 ขีดนะครับเกสรตัวผู้1 ขีด นะครับนี่ก็เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลากี่วันครับเราถึงจะรู้ว่ามันติดแล้ว ประมาณ
ผสมเสร็จแล้วก็ประมาณเดือนนึงก็มาดูอีกที
แต่พวกนี้ก็ติดแล้วไม่ใช่เหรอพี่ปุ้ยอะไรไง
นู่นต้องดูต้นนู้นครับ
อ๋อ
ต้นนู้นมันผสมก่อนนะ
อันนี้ยังบอกไม่ได้
ครับมันเพิ่งผสมใหม่
อ๋อ เป็นแบบนี้คือกี่วันละ
อันนี้น่าจะประมาณอาทิตย์เดียวเนี่ย
สีขาว อ๋อ
นู่นมันนู้นผสมมานานละป้ายเหลืองนะ
เสร็จเรียบร้อย
จะดูต้องดูต้นนี้
10 วินาที เสร็จแล้ว อ๋อ อันนี้คือ
นี่ผสมมาก่อนนะ
ประมาณกี่วันกี่อาทิตย์
นี่น่าจะได้ เนี่ยที่มัน นี่น่าจะติดหมดครับที่มันเป็นเม็ดเม็ด
จับได้ไม่หลุดใช่ไหม
ครับ นี่จะมันเป็นสามแฉกนี่จะไม่ติดไม่ค่อยติด
โอเคคือไง
หัวมันเนี่ย
อ๋อไม่ดำไม่บานเป็นลูกอย่างนี้เหรอ
ครับ
อ๋อ
นี่ถ้าเป็นกลมๆนี้ติดถ้าเป็นสามแฉกนี่ถือว่ายังไม่ติดไม่ดี
อ๋อ ก็ดูแยกนิดหนึ่งเพราะมันลูกเล็กนะ
ครับ
ครับอันนี้เราต้องแต่งอีกไหม
แต่งครับ
อันนี้คือ1 เดือนเหรอ
อันนี้ยังไม่ถึงประมาณ20
หลังจากผสมเกสรยัง
วัน
แต่งก็คือตัดให้มันสั้นลงอีก
ใช่นับเม็ดแล้วก็แต่ง
นับเม็ดเลย
ตัดอีก นับเม็ดนับทีละก้านเงี้ยนับก้านเดียวแล้วก็เดี๋ยวทาบตัดเลย
อ๋อ เอา ประมาณเอา
ครับ
ตัดออกเยอะไหม
ตัดออก
นับเม็ดยังไงขึ้นไปอีก10 20 15 เม็ด
ครับ18 เม็ด แล้วก็ตัดน่าจะตัดออกประมาณเนี้ย
แล้วก็ถือว่าเสร็จในเรื่องของการตัดแต่งช่อดอก
ใช่ครับตัดแล้วเดี๋ยวห่อ
หมายถึง
พอตัดแต่งเสร็จปุ๊บก็ ห่ออีกทีนึง
เริ่มจากการผสมครั้งแรกจนถึงตัดแต่งก่อนห่อนี่1 เดือน
ครับ
เสร็จปุ๊บก็ห่อเลย
ครับ
แล้วก็รออีก 5-6 เดือน
ครับ
เก็บเกี่ยวผลผลิต
รออีกประมาณ <laughs> ไม่ถึงแล้วครับประมาณอีก2-3 เดือน
ก็เรียบร้อยเลยเพราะว่าถ้าเราห่อแล้วเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันแล้ว
ครับ ครับ
บำรุงอย่างเดียว
ครับ
ละเอียดอ่อนเหมือนกัน
รอลูกมันใหญ่ก็มาโน้มกิ่งมัดอีกที
ในช่วงนั้นเราก็มาดูกันอีกที
ครับ
ช่วงโน้มกิ่งคือประมาณเดือน มิถุนาได้ไหม ก่อนพฤษภา
ครับ
ปกติเราไว้เยอะไหมครับต้นหนึ่งกี่ช่อ
15 จันทร์ครับ
โอ้15 จันเรียกเป็นจันนะครับ
ครับ ผสมนี่จะผสมไม่เผื่อก่อนแล้วเดี๋ยวมาเลือกจันทร์ที่มัน สมบูรณ์อันไหนไม่ดีก็เดี๋ยวตัดทิ้ง
อ๋อ คำว่าไม่สมบูรณ์หมายถึงยังไง
มันแตกก่อนนะครับ มันไม่ได้แตกขึ้นมาเนี่ยแบบเนี้ยอันเนี้ยสมบูรณ์อยู่
อ๋อ
แต่ผสมมันก็มีติดไม่ติด บางอันมันโผล่มามันโดนเยื่อเนี่ยบาดแตก
อ๋อมันถึงมันยังออกไม่สุดใช่ไหมล่ะมันแตกก่อนอันนี้ไม่เอา
ใช่ใช่ใช่ นั่นแหละ ใช่ก็ผสมเผื่อไว้เผื่อมันติด
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวมา พอดูว่าไหนมันติดไม่ติดก็แบบนู้นอ่ะพอมันจะใกล้เดือนแล้วก็เดี๋ยวมาตัด
ตัด
เลือกจันทร์
อ๋อ
สวยเอาไว้
แสดงว่าก็มีอะไรให้ทำทั้งปี
ครับ
ไม่ว่างงาน
ครับ
นะครับ นี่เลขาพี่ปุ้ยนะครับนี่ แต่ว่าความสามารถจะเยอะกว่าพี่ปุ้ยหน่อยนะครับเพราะว่านอกจากผสมเกสรแล้วนะครับ อันนี้ครับ อันนี้ยากกว่าผสมเกสรนะครับเนี่ย ตัวเล็กเนี่ยชื่ออะไรครับ อ่ะมาดู เลขาพี่ปุ้ยบ้าง ชื่อพี่เลยนะเนี่ย
ชื่อนุ้ยค่ะ
พี่นุ้ยนะครับเอาสระอุ้ยเหมือนกันนะครับ วิธีการนะครับ
อันนี้เพิ่งทำไปได้2 วันน่ะ
อ๋อ
จริง เพิ่งทำได้2 วัน3 วันเองผสมผสมต้นเขา
อ๋อ เคาะครับเคาะ นี่ครับเวลาเคาะก็คิดถึงหน้าพี่ปุ้ยนะเคาะเต็มที่เลยนะครับเนี่ยแรงๆเลย
แรงๆเลย
นี่ครับ เชือกก็สีเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ช่วงวันนี้ครับ
เวลาตัดก็จะตัดพร้อมกัน
นี่ น่าจะเขียนลายเซ็นไว้ด้วยเนาะอันนี้พี่ปุ้ยอันนี้พี่นุ้ยอะไรเงี้ยนะ ได้รู้ว่า <laughs> ใครได้เยอะกว่ากัน ตามไปครับ ไปเลยครับ ตามไปเลยลูกเอาไปหัวลงหัว เอา โอ้ยกลัวลุงเลยเนี่ยลุงหรือตาไม่รู้เนี่ย ดูตัวผู้เดี๋ยวดูตัวผู้หน่อย
ครับ อันนี้คือผสมแป้งแล้ว
แป้งอาจจะช้าก่อนทีครับ
ครับ
เราก็จะเห็นเป็นสีขาวๆว่าเป็นสีแป้ง
แป้งกับเกสรนะนี่เกสรเพียวๆ
โอ้
ตากไว้ก่อน
โห
ตากไว้ 2-3 วันแล้วก็ถึงจะเก็บ
อ๋อ ผึ่งเนาะ
นี่คือแป้ง
อ๋อเป็นแป้งเฉพาะ
ครับ
แต่ตอนนี้บนต้นไม่มีแล้วเกสรตัวผู้
ตัดมาแล้วนี่พี่
โอ้โห นี่คือลักษณะของเกสรตัวผู้อันนี้เคาะหรือยังยัง
เคาะแล้วครับ
เคาะแล้วก็ถือได้
ได้ครับ เมื่อใส่ถุงเคาะ
นี่ ก็วิธีการ เคาะแบบนี้
เนี่ยเคาะผงมันจะออกมา
นี่เป็นผง ครับ
เคาะได้ผงแล้วผงก็ตาก
อ๋อครับ นี่ ผึ่ง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นข้าง
เทตาก
ในจะไม่มีพัดลมนะครับมันจะปลิว ต้องร่อนอีก
ครับ นั่นแล้วก็ตากไว้
กี่วันครับ
ประมาณ 2-3 วันครับ
แล้วก็มาใส่
ไม่ให้มันชื้นแล้วก็มาใส่กระปุกไว้
กระปุกไว้ เก็บได้เป็นเดือน
ได้ทั้งฤดูกาลนะ
โอ้ แต่ถ้าข้ามปีแล้วก็ไม่คือแล้วเนาะ
ครับ5 ปีจะไม่ค่อย ก็ได้ใช้ได้อยู่แต่จะไม่ค่อยดีเหมือนปีต่อปี
ช่อหนึ่งได้ไม่เยอะใช่ไหมครับ
ไม่เยอะมันอยู่ที่ช่อถ้าช่อใหญ่จะได้เยอะผงเยอะ อย่างนี้ก็ได้ครึ่งช้อน
ครึ่งช้อนคือครึ่งช้อนของตัวเมื่อกี้เนาะ
ช้อนกินข้าวนะครับ
ช้อนกินข้าว
อันนี้ดอกมันเล็กผมเลยไม่ได้มัดปกติจะต้องมัดกัน
เพื่อไม่ให้มันแตกก่อน
ใช่ครับ
ต้องรีบห่อเลยนะ แต่เวลาเราเคาะก็ไปเคาะในห้องทดลอง
ครับ กลับไปเคาะทีเดียวเลย เนี่ยปกติจะมัดแบบนี้ก่อน ถ้าเป็นดอกใหญ่ๆจะมัดหมด
เราจะมัดตอนไหน
มัดตอนเวลามันยาวขึ้นมา
อ๋อ
ยาวขึ้นมาก็มัด
แล้วพอเรามัดเสร็จหมายถึงว่านานแค่ไหนเราจะมาตัด
ก็รอมันแตกพี่
แตกตรงปลายใช่ไหม
ใช่มันจะแตกกลางเลยมันเหมือนเมื่อกี้
อ๋อ
ถ้าเป็นตัวผู้มันจะจั่นมันจะใหญ่หน่อย ถ้าจั่นเล็กๆนี่จะเป็นตัวเมีย
อ๋อ
เนี่ยถ้าเป็นเล็กๆอย่างเงี้ยจะเป็นตัวเมีย
นอกจากดูจันทร์แล้วเราดูจากลำต้นภายนอกเราดูออกไหมอันไหนตัวผู้ตัวเมียไม่ออก
ไม่ออกครับต้องดูจั่นมัน
นี่คือตัวเมีย
แล้วเราก็จำได้แล้วว่านี้ตัวผู้ตัวเมีย
อันนี้
จั่นมันจะรีบๆหน่อย ถ้าเป็นตัว
อ๋อ
ผู้เนี่ยมันจะพี่ดูมันจะอ้วนเห็นไหมไม่เหมือนกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
อันนี้มันจะเล็กเห็นไหม
ดูใกล้ๆแป๊บนึง ก็ต้องระวังหน่อยครับแหลม
นี่คือตัวผู้นะ
แตกปุ๊บ กี่วันนะครับมันจึงจะแตก
อันนี้ใกล้แล้วตัวยาวขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ
ล่างก็จะช้าหน่อย
อ๋อ ก็ตอนไหนก็ตอนนั้นนะครับเพราะว่าอยู่กับสวน <laughs> ต้องเดินดูตลอด
ครับ นี่ตัวเมียแตกแล้ว
เจอแล้ว แสดงว่าเวลาทำงานก็ต้อง มีสองอย่างครับ หนึ่งก็คือผสมเกสรด้วยหนึ่งก็ต้องเก็บเกสรตัวผู้แล้วก็ผสมเกสรตัวเมียด้วยนะครับ นี่ถ้าเป็นสายมูหน่อยนะครับเห็นใบออกมาอย่างนี้นี่จุดธูปนะครับเนี่ย <laughs> เหมือนมังกรเลยนะครับเหมือนพญานาคเลยครับ ท่านไหนเป็นสายมูนะครับบ้านโสกรังนะครับสวนอินทผลัมนะครับธนภูมิอินทผลัมนะครับ สามารถมาลองดูได้ ก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้
ครับ
นะครับขอบคุณสำหรับพี่ปุ้ยแล้วก็ สวนธนภูมิอินทผลัม
ครับ
นะครับอยู่บ้านโสกรังตำบลหนองบัวแดงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับถ้าใครมีเวลาก็แวะมาเยี่ยมมายามได้แล้วก็เดี๋ยวข้างหน้า ตอนเป็นผลแล้วเนาะเดี๋ยวจะมาดูอีกทีเนาะพี่ปุ้ยเพิ่งหนีไปไหนเด้อ
ครับ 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 <laughs>
นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ปุ้ยมากๆครับผมขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับผม